ครับผมก็วันนี้ก็มาดูกับดักนะครับ ที่ใส่ไว้ตอนเย็นๆมากับลูกนะครับ วันนี้มาคนเดียวเนี่ยไม้ไว้หลังหนึ่งตรงนี้ นี่ครับ ใส่ไว้ตรงนี้เลย นี่ครับตีคอร์ดไว้ เอากับดักหายครับ นี่กับดักหาย กับดักหายอีกแล้วนี่ผมใส่ไว้ตรงนี้นะครับ นี่ ผมใส่ไว้ตรงนี้นะครับ กับดักหายแล้ว ดูดิ นี่เชือกอ๋อนี่ครับมัดเชือกไว้อยู่ เอาโอ้ยโดนแล้วครับ นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ นอนอยู่นี่ครับ เดี๋ยว โอ้เพิ่งติดมาเมื่อกี้เองอู้ตัวยังอ่อนๆอยู่เลยครับ นี่ครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับ นี่ครับไซส์เบ้อเร่อเลย ไซส์แมวครับไซส์แมวตัวแรกหมานมาแล้วครับ นี่ครับตัวใหญ่มากเลยครับผม มาแล้วครับแต้มแรกเราดูแต้ม ดูไออุจจาระเต็มเลยครับ